ว่า
ฉันชอบตรงนี้เลยเผ็ดนิดเดียวแต่เค็มมากๆใช่
เธอชอบของเค็มเหรอ อะไรคือของเค็มสุดท้ายที่เธอได้กินน่ะ ที่จริงมันไม่น่าเกลียดจนกว่าหน้าเธอมันโชว์ว่าเธอกินอะไรมา
รู้ป่ะว่ามีลัทธิของคนที่แบบชอบเบคอนมากๆที่พี่เกือบไปจอยเว้ยทุกปีวันเกิดพี่พี่จะทอดเบคอนหนึ่งแผงกรอบๆแล้วนั่งกินคนเดียวดูทีวีไอ้รักเบคอนมากเกือบจอยแล้วเปลี่ยนศาสนาจากพุทธเป็นเบคอนพี่สาบาน
แปลว่าชอบแบบ
ชอบแบบเป็นชีวิตจิตใจ
Welcome to KcalKiller กินแก้กรรมกลับชาติมาเกิดค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะคุณแอริน
เป็นแขกรับเชิญนะวันนี้
เป็นเหรอ
เป็นพิธีกรฉันจะมาแย่งงานเธอจ้ะ
ฉันเกลียดเธอแล้ว ดีเป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก คือในชีวิตจริงเนี่ย
อืม
อยู่เป็นรุ่นพี่ พี่แอรินเป็นรุ่นพี่
ใช่ใช่
แต่ใน KcalKiller เนี่ย this is รุ่นพี่
ด้วยคายตะขาบมาให้ไอด้วย
ใครอะไรอะ
ไม่เคยดูละครหรอทายาทอสูรไง
อะไร
when you pass แบบถ่ายทอดวิชาอะไรแบบนี้ยูก็ต้องคายตะขาบ เอามาให้อายอย่างนี้งั้นขอทำหน้าที่พิธีกรก่อนตอนนี้เราอยู่ที่โซแบงคอกนะคะที่ร้านอาหาร
เออ โอเค
Red Oven
Red Oven ก็คือมันมีช่วงหนึ่งที่มันหายไป ตอนนี้กลับชาติมาเกิดก็คือ bring กรรมมาเหมือนเดิมหนูจะเมาทุกอย่างที่เกี่ยวกับรายการวันนี้
อ่ะ ค่ะ เล่าให้ฟังซิมันเป็นยังไง
อยู่จะได้รู้อยู่จะได้เตรียมตัวและเตรียมใจ
เตรียมใจเลยเหรอ
ใช่
มันโหดไหม
เอาเป็นว่าออกกำลังกายจริงอะ ขอเล่าคอนเซปต์กินแก้กรรมคืออยู่กิน
ค่ะ อืม
พออยู่กินกินกินสร้างกรรม
แล้วก็ไปแก้กรรมโดยการออกกำลังกาย
อืม อืม
ครั้งนี้คือกลับชาติมาเกิดมันมีความแบบเฮี้ยนของมันอะ
เออ เฮี้ยนเลยเหรอ
มันเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ตายไปให้มันจบๆอะคือมันกลับชาติแล้วมันมาเกิดอีกรอบอะแล้วเธอคิดว่าฉันขึ้นสวรรค์หรือตกนรก
นรก
ใช่แล้วฉันไปเจอใคร
กู
ทุกคนที่มารายการเราที่เป็นแบบว่าอุ้ยไม่แขกรับเชิญอะเขาจะถามที่ตลอดเลยว่าเราแค่ออกแบบ
อืม
soft ๆใช่ไหม
เบาๆใช่ไหม
เบาๆใช่ไหมไม่เลยกินคือกินจริงหมดเลยออกก็ออกกำลังกายจริงหมดเลย
ออกจริงเหรอ แล้วเดี๋ยวก่อนนี่ฉันก็เป็นพิธีกรฉันก็ต้องทำหมดเลยดิ
ใช่เธอทำหนักกว่าคนอื่นอีก
เอาชิบหายละ
ดูเหมือนแบบพูดเยอะแบบนี้ไม่มีสคริปต์เลยเขาเขียนมาเหมือนกับเขียนมาแบบให้ดูมีอะไรอ่ะ
อ่ะแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลย
ฉันก็มี แต่จริงๆแล้วมีอะไรเลยเขาจะเขียนมาเป็น bullet point
อ่ะ
เราก็แค่อ่านแล้วเราก็ลืม <laughs> แล้วสิพอเราลืมเสร็จก็จะมานั่งคุยแล้วก็หันไปอะไรต่อวะ
อะไรต่อวะ
ก่อนจะชวนแขกมาแต่ละคนเนี่ยเราได้แขก
เออ
popular หลายคนมากแล้วเราก็ต้องโทรไปเหมือนกันเราทำเนียนว่าเป็นรายการที่แบบว่าดูแบบคุณค่อยโมข้อมูล
ต้องคุยข้อมูล เป็นเรื่องใหญ่เออ
พอมาจริงพิธีกรจำไม่ได้และสคริปต์ก็ไม่มีคำถามไม่เกี่ยวกับที่โทรไปเลยมันก็จะมี moment ได้คุยกันไป
ก็คือเป็นธรรมชาติ free flow ปล่อยจอยยังไม่
ได้ค่ะอ๋อมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอก
อะไรอะไร
กินแก้กรรมเป็นทีมที่ถ่ายเร็วที่สุดเพราะว่าทุกคนอยากกลับบ้านหมดเลย
แล้วอีกอย่างนะ
เขาไม่เน้นกล้องชัดด้วยอันนี้คือกินแก้กรรมถ่ายเลย
นี่มันเมาส์หรือมันด่าทีมงานวะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสปอนเซอร์อยากเข้าตอนนี้นี่คือ the moment for you นะคะก็ติดต่อได้เลยค่ะ
มีสองคนเลือกเลยเลือกเลย
สองคนเลยก็ได้
ใช่หนูจะมาแบบว่าในเชิงแบบอ่อนเยาว์หน่อยแล้วก็อันนี้ทางผู้ใหญ่หน่อย
โยน ทำไมกูโดนรู้สึกเหมือนโดนตบหน้าวะ
เอ้า
คือเอาจริงๆนะ ถ้าแอร์เกิดช้ามาอีก10 ปีอะติช่าไม่ได้เกิดหรอก
ว้ายพูดไป ไอจะถามว่าชอบตรงไหนของรสชาติเพราะเป็นเรื่องอาหารไงก็คือแบบว่าอันนี้คือเผ็ดเผ็ด
อ๋อ เผ็ดมากเผ็ดน้อย
นะฮะแล้วนี่ก็คือหวานแล้วก็ไปเค็มก็จะอยู่ว่าอยู่ในช่วงไหนว่าช่วงแบบหวาน
ฉันชอบตรงนี้เลย เผ็ดน้อย
เออ
หวานเค็ม เผ็ดนิดเดียว แต่เค็มมากๆใช่
เธอชอบของเค็มเหรอ อะไรคือของเค็มสุดท้ายที่เธอได้กินน่ะ ที่จริงมันไม่น่าเกลียดจนกว่าหน้าเธอมันโชว์ว่าเธอกินอะไรมา
เมื่อคืนกินแจ่วบองมา
How was your แจ่วบอง <laughs> แจ่วบอง
แจ่วบองโอ้โหกำลังใกล้หมดอายุพอดีเลย
อยากกินมั่งเลยอ่ะไม่กินของเค็มมานาน การที่เป็นจะพิธีกรกินแก้กรรมอ่ะ
อืม
มันต้องมีแบบความสามารถนะ
ความสามารถของเธอคืออะไร
ความสามารถของฉันนะก็คือพูดไปเรื่อยเธอทำได้เปล่า
เอาจริงอะฉันทำได้ แต่ฉันว่าฉันสู้เธอไม่ได้
ฉันรู้เลย สองอัธยาศัยดีมิสสันทูตอะ
ดัง
มิสอะไรมิสไมตรี
อะไรนะ
มิสไมตรี that's us
เออ
basically เพราะว่าเราต้องเจอคนมากมายที่เราจะไม่รู้จักเลยแล้วบางคนเนี่ยที่เขามาเขาอาจจะแบบว่าเป็นแบบขี้อายนิดนึง
เออ เออ ใช่ แปลก
แล้วอีกอย่างนะต้องพูดคำไทยอังกฤษคำบ้าง
ๆเอ้ยอันนี้ถนัด
พวก international
อันนี้ถนัด อันนี้ถนัด
ก็มีความแบบเสือกนิดนึง
เก่งเลย อันเนี้ยลด
ได้ใช่ไหม
number one
โอเคอุ๊
เรื่องชาวบ้านเป็นเรื่องอันดับหนึ่งของเรา
นี่คือ skill ของ calculator แล้วก็ต้องกินเก่ง
กินได้
ตอนนี้เราก็จะเป็นตอนช่วงนี่แหละเป็นช่วงสร้างกรรมช่วงนี้จะคือสนุก
ในฐานะที่ติช่า expert ในเรื่องของการแบบทำรายการอาหารมา
จ้ะ
อ่ะ
อะไรมั่งครับตรงหน้า
อันนี้นะคะคือ brownies.
That's not a brownie.
What's that?
Isn't this a cupcake?
It's a cupcake brownie. <laughs> Trust me. This is some sushi, but I don't know why.
So it's called maki. นี่ทำรายการอาหารจริงมันเนี่ย
นี่คือวาซาบิ และนี่ก็คือ
ขิงดอง
นี่คือมะพร้าวนะคะ
อันนี้เป็นกุนเชียง
จริงปะคะ ไข่อะไร
ไข่เค็ม
ดูได้ยังไง
<laughs> กินบ่อย ของเค็ม
และอันนี้ล่ะ
ปลา
ปลาอะไร
ปลา เดี๋ยวก่อน
ไม่รู้ละสิ
ปลาคลุกงาไหม ทอดงา อ่ะ คืออะไร
ปลาชิงชัง
จริงปะเขาเรียกว่าปลาชิงช้าง
อ่าฮะ
ชิงช้าง
Watch and learn
ปลาชิงช้าง
ปลาโรยงา Oh my god what's that? มาแล้วเรามาเริ่มกินอ๋อแล้วกติกาทำไงรู้ไหม
อืม
ลืมถามได้เลย พี่คะกติกาคืออะไรคะ
กติกาคือให้ทั้งสองคนเลือกอาหารตรงหน้าคนละ 5 จาน โดยใต้จานจะมีจำนวนแคลอรี่ติดเอาไว้อยู่ มาดูกันว่าทั้งสองคนจะเลือกจานไหนเมนูอะไร แล้วใครจะได้แคลอรี่รวมน้อยกว่ากัน
ในฐานะที่ไอเป็นพี่ แล้วก็ไอเพิ่งมา ไอขอเลือกก่อนเขาบอกได้เลยว่าอันเนี้ยต้องแคลต่ำแน่นอน เพราะว่าจริงๆแล้วแคลมันสูง
มีหลักการถูกต้องเพราะว่า
เนอะ
calculator you can เดาทางไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยไอเลือก mac and cheese ก่อน
เอาเลย เอาให้ตดแตกไปเลย
ติช่าเลือกครับ
เอาเป็นก๋วยเตี๋ยว
อ่ะสวยๆ กินไข่ ชอบไข่สองฟอง
เอาไข่เหมือนกันค่ะ ไม่ยอมแพ้
ไข่แบบสุกแล้ว
เฮ้ยหนูไม่เห็นอันนั้นอ่ะ
อุ้ยติ่มซำอุ้ยน่ากินนะ
โอ้ ย เปลี่ยนใจเป็นติ่มซำได้ไหมอ่ะ
ได้ดิแซลมอน
Sure, this is high calorie เขาจะให้ยูประมาณแบบ
เฮ้ยแต่มัน high protein นะ
ได้บราวนี่
สุขภาพดี คัพเค้ก อุ้ยของโปรดเลยอ่ะ อันนี้ตายห่าเลยเนี่ย รู้ป่ะว่ามีลัทธิของคนที่แบบชอบเบคอนมาก ๆ ที่พี่เกือบไปจอยเว้ย ทุกปีวันเกิดพี่ พี่จะทอดเบคอนหนึ่งแผงกรอบๆแล้วนั่งกินคนเดียวดูทีวี I รักเบคอนมากเกือบจอยแล้วเปลี่ยนศาสนาจากพุทธเป็นเบคอน พี่สาบาน
แบบว่าชอบแบบ
ชอบแบบเป็นชีวิตจิตใจ ฉันก็ต้องเบคอนดิ พูดมาขนาดนี้ละถูกป่ะ
แต่หนูว่าเบคอนนะแคลต่ำ
อ๋อ คือเขาจะหลอก
I อ่านเกมออกแล้ว
เขาจะหลอกเราใช่ปะ
พี่เชื่อไหมตอนเปิดมาหนูจะได้แคลโคตรต่ำอะ because I can read the game มะพร้าวเนี่ยแคลต่ำเพราะว่าเขาไม่คิดว่าเราจะเลือก
เขาถึงจะเอา ไอ้เจ้าสุดท้ายแล้วว่าต้องคิดดีๆ เอ๊ะนึกกันเฉยๆเลยเหรอเนี่ย อันนี้เขาต้องหลอกเราใช่ปะ
อันนี้สูง อันนี้สูง แต่ติต้องมั่นใจในตัวเอง
ลุย แพ้ก็แพ้เธอเชื่อพี่ข้าวต้ม
สูงเขาต้มมาสูงแต่โดนัทอะต่ำดูอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
หลอกเรา
หลอกใช่ไหม
เขาหลอกให้เราตายใจโดนัทเลยค่ะ
อ่ะ โดนัทของเทชาโอเคแล้ว
รับไปครับ
สโล
มาแล้วอ่ะ ใครจะคนเริ่มกินก่อน
อันที่จริงอ่ะเรากินพร้อมกันได้เลย
พร้อมกันได้เหรอ โอเค โอเค โอเค
ใช่เราจะกินแล้วพอเรากินเสร็จ เราก็จะเปิดดูว่ามันเท่าไหร่
โอเค โอเค
หนูไม่ห่วงของหนูเลยของหนูดูแบบแคลน้อยหมดเลย
เธอมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันมั่นใจมาก
รายการช่วยเขาเปล่า
Never อ๋ออย่างหนึ่งที่จะรู้เกี่ยวกับแคลคิดแล้วไม่มีใครช่วยเธอเลย ยูจะกินอะไรก่อนอะ
เบคอน
โอ้
หมักใจ
หนูว่าชอบกุ้งมากที่เลือกอันนี้เพราะว่ามีกุ้งนะ I freaking love shrimps.
หัวมันๆเนาะ
เนี่ยใจเราคิดแต่เรื่องพวกนั้นนะมัน
พี่พูดอะไรอุบาทด้วยเหรอ
เว้ยมันไม่ใช่ mac and cheese เว้ย มันเป็น cauliflower เว้ย
อ๋อกินผักแล้ว สมน้ำหน้า
โดนหลอกอ่ะ
ทิปในการกินของชาติในซีซั่นนี้นะคะ ที่ไม่เคยบอกมาก่อนเลย คือตอนเด็กๆ ใช่ปะจะเก็บของอร่อยไว้กินอันสุดท้าย อ่ะกินไอกินมันไม่อร่อยก่อนแล้วเก็บตัวนี้ไว้กินแบบพรีเมียมอันสุดท้ายอ่ะ
อยู่ Save the best for last
Yeah.
แฟนคนนี้ของ I I ก็จะไม่บอกอะไร I ก็จะวางไว้ข้างๆเงี้ยแบบ อุ๊ย เดี๋ยวจะปิด มันจะเป็น taste สุดท้ายในปากที่เราจะจบกินอาหารจบเงี้ย กินไปเลย นั่งเงี้ย
ใช่มันเหมือนกับแม่แบบเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้
ทำไมทำอย่างนี้ เราเก็บไปคิดเลยนะว่าอุ๊ย คนนี้เราจะคบได้ไหม เขามากินชิ้นสุดท้ายของฉัน แล้วเราก็คิดว่าเออไม่เป็นไรเขากินไปเยอะแล้วเดี๋ยวเขาคงเหลือชิ้นนี้ไว้ให้เรา เขากินหมดเว้ย เขากินหมดเลยเขาไม่เหลือให้เราเลยเว้ยเราเลย
Oh babe
เฮ้ย แบบ เศร้ามากแต่ตอนเนี้ยเราคุยกันแล้วก็จะถามบอกว่า you จะกินหรือยังอะ กินหรือยังถ้ายังไม่กินแล้ว
เพราะว่า you คุยเลยเหรอ
ใช่ I พูดทุกอย่างเพราะว่าไม่ได้เรื่องชีวิตคู่เรื่องกับเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่มาก
นี่เขาจะมาในเชิงแบบดีฟ
เป็นเรื่องใหญ่มากใช่เราต้องแบบว่าคุยให้เคลียร์อย่างเช่นอันเนี้ย you จะกินไหม
โหเป็นแฟนอยู่ต้องเก่ง ไม่กินได้
โอเค
เฮ้ย ไม่ อันนี้ล้อเล่น กินจริงได้ยังไงวะเนี่ย
you ก็ you พูดไปแล้วอะ
เดี๋ยวเราจะบอกแล้วนะครับว่าแต่ละจานกี่แคลกี่แคลไงบ้างนะครับ
แล้วไง ตื่นเต้นอะ
ของอารินนะครับไอตัวที่เป็นเหมือน mac and cheese นั่นเป็น320แคลนะครับ
What the fuck
เยอะโคตร
I told you
you เล่นเกมกับ I เหรอ
เขาเล่นเก็บพวกเรา
ไข่ลวกนะครับ155ครับ
ยังพอได้แต่ก็เยอะอยู่นะ
ตัวเบคอนนะครับ120ครับ
ก็ไม่เยอะเออ
น้อยกว่าใคร
แล้วก็ตัวแซลมอนนะครับผม541ครับ
บ้าปะเนี่ย
มันไม่ติดอยู่ข้างใต้จริงๆนะ อ่ะยูดู อย่า
เฮ้ย
เฮ้ย
541 I กินได้ทั้งวันนะ
มันเป็นแคลหลอกๆไง
โอ้ยโกรธแล้วนะ
โยเกิร์ตสิ่งสุดท้ายที่ยูเลือกครับ61ครับ
อ๋อโอเคแล้วบวกกันได้เท่าไหร่อ่ะ
1,197 แคลครับ
1,100หูขอให้เยอะขอให้เยอะสาธุสาธุ
ก๋วยเตี๋ยวของติช่านะครับ255แคลครับ ติ่มซำครับผมติ่มซำ260แคลครับมัฟฟินที่ยูถืออยู่ครับ300แคลครับ
ร้อย
coconut นะครับผม283แคลครับ
ก็เกือบ300นะพี่
สูสีนะเอาดีๆ
แล้วก็โดนัทในมือยูครับ426แคลครับ
เป็นไงล่ะยูดูออกว่าแต่ละอันน่ะแคลมันเท่าไหร่
Because I can read the game. Because I can read the game. แต่มันควรจะน้อยสุด อันนี้ควรจะน้อยสุดนะ
ไม่ยอมไม่ยอม
อันนี้ควรจะน้อยสุดนะ
1,524ครับของติช่าครับแอรินชนะไปครับ
เท่าไหร่คะเชลเท่าไหร่อะ
ไป400กว่าแคล
400เลยเหรอ โอเค นั้นต้องไปรอดูตอนที่ต้องแก้กรรมแล้วแหละเป็นไง
แพ้บ่อยปะเวลาแขกรับเชิญ
ไม่เคยเลยกรรมเนี่ยกรรมกรรมเนี่ยกรรมเนี่ย
อ้าว โอ๊ย ยังไงคะ
นี่นะคะก็คือเป็นการแก้กรรมแบบ
วันนี้เรามาในธีมสัตว์นะคะสัตว์นรก
เธอเป็นงูนรก
งูนรกเธอเป็น
อะไรจิ้มนมเขาอ่ะฉันคือเสือนรกนะคะวันนี้เราก็จะมาแก้กรรมแก้กรรมยังไงคะ
วิธีแก้กรรมคือ ใช้พลังช่วงหน้าท้อง เป่าลมพาเป็ดน้อยข้ามฝั่ง โดยติช่าเป็นคนที่สร้างกรรมไว้เยอะกว่าแอริน ก็จะต้องแก้กรรมด้วยวิธีการที่หนักหน่วงกว่า ด้วยการใช้หลอดเป่าลมแทนการเป่าลมแบบปกติ
พี่คิดว่าหนูเป็นเปรตเหรอมาลองดูหนูจะเป็นลมแล้วเนี่ย
เราเป็นคนมั่นใจเลยนะว่าฉันแคลน้อยฉันรู้จักเกมนี้ฉันรู้จักทีมงานซ้ายไปขวา
ฉันมั่นใจในหลอดของฉันต่อให้ฉันมีอะไรอยู่ในปากฉันก็มั่นใจในสิ่งนั้น
มา
โอ้พี่ทำไมจากเวลาช้าก็ออกไปแล้วครึ่งทาง Why are you so good at blowing? อยากจะตอบ อยากความเมาของพี่แอรินคืออยากจะตอบ
So fast I'm a winner yay
33 วิจุด12ครับ
3 3 1 woo
ชนะแน่นอน
Go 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 U-turn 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 เดี๋ยวเป็ดตกเดี๋ยวเป็ดตก เป็นไง
48.46
ไม่ยอมอ่ะ I ชนะ I ชนะ
ก็อยู่มาครั้งแรก I ก็อยากให้ you ชนะไง
you อ่อนให้ I ใช่ไหม
ใช่ 100%
ถือว่าแบบรับน้องแบบเบาๆก่อน
อันนี้คือแบบเซิร์ฟไว้ก่อน เดี๋ยว EP หน้าจะมีมากกว่านี้
อ่ะ
และถ้าเกิดใครอยากเห็นแขกรับเชิญคนไหนนะคะ มากับเราเนี่ยก็คอมเมนต์ได้เลยซีซั่นนี้จะแบบว่าจะโหดกว่าเดิม
บอกเลย
เพราะมันคูณ 2 กับ energy ของพวกเรา
ใช่ คูณสอง ใช่บ้าบอคอแตกมากวันนี้เราก็ต้องขอบคุณ Seoul Bangkok ด้วยที่ให้เรามากินอาหารอร่อยๆนะคะ แล้วก็มีนี่นะคะม็อกเทลสวยๆ มาว่ายน้ำออกกำลังกายด้วย Cheers!
เคยกินอะไรแล้วมันไม่หกมั้ยไหมจ๊ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง peepz ด้วยนะคะ
See you bye.
Bye!